วันนี้เราจะมา test ปั๊มเจ้าหนึ่งกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่น k3v63 นะครับ อันนี้ปั๊ม2ตอนนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมา test กับเรานะครับ
ตัวปั๊มจะมีเสียงดังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไป test ตอนหน้าก่อนครับ อันนี้คุณวรพงศ์ ปั๊มค่อนข้างจะมีเสียงดัง อันนี้ก็จะเห็นว่ามี 60 ลิตรนะผมอันนี้ 50 บาร์ผม150ครับ 200 บาร์ผมครับ ปั๊มเกิดอาการสั่นนะผม ภายในตัวนี้เกิดอาการสั่นนะผมเมื่อขึ้น 200 บาร์
ต่อไปนะครับเรามารู้จักกับโครงสร้างภายในกันก่อนนะครับ ที่จะไปทดสอบ อีกลูกหนึ่งนะครับในตอนท้ายและก็ตัวเกียร์ปั๊มนะครับผม เจ้าตัว piston ปั๊มของ K3V เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม casing นะครับตัวเสื้อ ชาร์ปเพลานะครับ cylinder block นะครับตัวลูกบล็อกของมัน และตัวนิ้วนะครับ swash plate แผ่นเอียงครับผม และตัวแผ่น valve plate นะครับผม โดยหลักการทำงานของมันนะครับก็จะเหมือนกับตัว piston ปั๊มทั่วๆไปนะครับ เมื่อลูกสูบชักออกนะครับผมก็จะเกิดการดูด และเมื่อหดเข้าก็จะเกิดการผลักนะครับ ของน้ำมันดูจากลายสีฟ้าและสีแดงนะครับ ลายสีฟ้านะครับก็คือการดูดและสีแดงก็คือการผลักนะครับ เป็นการส่งน้ำมันออกไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดูการปรับองศานะครับของตัว swash plate องศาของตัว swash plate เนี่ยก็จะสามารถตั้ง mean นะครับและ max ได้นะครับ mean ในที่นี้ก็คือจังหวะที่เอียงครั้งแรกเนี่ยให้มี flow จ่ายเท่าไหร่ และ max ก็คือจังหวะที่เมื่อได้ pressure แล้วเกิดการลดองศาเนี่ยให้มันเหลือ flow จ่ายเท่าไหร่หรือจะเหลือศูนย์เลยก็ได้ครับผม ในส่วนของโครงสร้างนะครับก็จะมีเท่านี้
ตอนนี้เราก็จะทำการ test ปั๊มท้ายผม ปั๊มตัวนี้ก็จะมีอาการค่อนข้างจะสั่นนะผม มีเสียงดัง ตัวนี้ตัวท้ายเขาแล้วก็ 60 cc เหมือนกัน 100 บาร์ครับผมครับ 150ครับผม 200ผม โอเค ปั๊มตัวนี้จะมี อันนี้มาวัดเกียร์ท้ายผม
ไม่มีแรงดันนะครับ
ตัวเกียร์ท้ายเสียนะผมครับ
ก็จะสังเกตว่ามันเดนในตัว delete นะครับ
อุณหภูมิของตอนหน้าผมจะอยู่ประมาณ37 องศาผม